สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาหกนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและผู้รับผิดชอบโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดการประชุมสัมมนาครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับใช้ในกิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันพร้อมกับพระราชทานโล่รางวัลแก่ครูใหญ่และครูผู้สอนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนดีเด่นรวมทั้งพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายดอกไม้ธูปเทียนแพและกล่าวคำถวายพระพรสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โอกาสนี้ได้มีพระราชดำรัสแก่คณะครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนและคณะผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบันที่นอกจากจะเน้นการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อเพิ่มทักษะการสื่อสารและแลกเปลี่ยนความรู้กับประเทศต่างๆแล้วยังต้องคำนึงถึงการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีด้วย
ไม่ใช่เฉพาะแต่ในประเทศไทยเท่านั้นในประเทศ ใน ทั่วโลกที่เขาพูดกันเดี๋ยวนี้ว่าเป็นยุคแห่งอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คือต้องเป็นการใช้ ระบบคอมพิวเตอร์หรือระบบดิจิทัลในการปฏิบัติงานซึ่งจะมีผล ต่อมนุษย์ต่อสังคมไปอีกมากหลายถึงวิชาการที่เรียนนี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไป บางทีเขาบอกว่า อาชีพบางอย่างอาจจะลดความสำคัญลงและมีอาชีพบางอย่างที่เพิ่มความสำคัญ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ในการกำหนดแบบนี้เขาก็ยังพูดว่าสิ่งที่ สำคัญยิ่งคือจริยศึกษา คนยิ่งมี อุปกรณ์เครื่องช่วยมี ความก้าวหน้าทางด้าน วิทยาการใหม่ๆสิ่งที่ต้องยึดถือเอาไว้ก็คือความดีและความ เห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่ สังคมที่จะต้องช่วยเหลือ ตนเองซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นแล้วก็ต้อง ช่วยเหลือ สังคมเท่าที่จะทำได้ เรามีน้ำใจเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายอนุกูล ตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการกลุ่มผู้นำเกษตรกร และกลุ่มผู้นำแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน และผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดฉะเชิงเทรา จากนั้นเวลา สิบห้า นาฬิกา เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอน ทรงเปิดงาน ไบโอฟินเดย์ ซึ่งโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น ดี พี ร่วมกับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น ภายใต้แนวคิดจากฐานทรัพยากรไทยที่มั่นคง สู่นวัตกรรมการจัดการความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเพื่อบริหารจัดการทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพของไทยได้อย่างครอบคลุมและบูรณาการ เพื่อให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ของไทย ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงใต้ทะเล อันเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืน ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตของประชากรไทยในอนาคต สำหรับการประชุมในครั้งนี้ ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเป็นประเทศแรกในกลุ่มสมาชิก สามสิบ ประเทศทั่วโลก เนื่องจากถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสมบูรณ์ทางทรัพยากรสูง โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์รูปนกเงือก พระราชทานแก่โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติเป็นที่ระลึกด้วย ภายในงานมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้านักอนุรักษ์ นิทรรศการอนุรักษ์สมุนไพร ภูมิปัญญาไทย เพื่อการใช้ประโยชน์ทางการแพทย์อย่างยั่งยืน นิทรรศการ Green ยี่สิบสี่ เครือข่ายของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ท่องเที่ยว ตลอดจนการออกร้านจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ ร้านหยาดป่า ร้านภูฟ้า และร้าน ยู เอ็น ดี พี โดยโรงเรียนในพื้นที่เขตการศึกษาอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้โครงการส่งเสริมพลังงานทางเลือก เพื่อการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรสถานที่สำคัญต่างๆของกรุงสโกเปียสาธารณรัฐมาซิโดเนีย
วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐมาซิโดเนีย ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันพฤกษศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสโกเปีย นางเรนาตา คูชเทเรฟกา หัวหน้าภาควิชาพฤกษศาสตร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ และนำเสด็จไปทอดพระเนตรตัวอย่างพันไม้หายาก ตัวอย่างพันไม้เฉพาะถิ่นและต้นแบบแรกของสายพันธุ์ไม้ที่พบได้ในมาซิโดเนีย ตัวอย่างพันธุ์พืชบางชนิดมีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี สถาบันพฤกษศาสตร์แห่งนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นที่เก็บรวบรวมตัวอย่างพืชพันธุ์ที่พบได้เฉพาะในมาซิโดเนีย มีมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด และยังเป็นที่เก็บรวบรวมตัวอย่างพันไม้จากทั่วโลกอีกกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น สายพันธุ์มีระบบการจัดเก็บตัวอย่างพันไม้อย่างดี เพื่ออนุรักษ์ไว้ และเพื่อการศึกษาเปรียบเทียบกับพันไม้ต่างๆที่พบในประเทศใกล้เคียง ต่อจากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองเทโทโว เทโทโวเคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนตั้งแต่ยุคสำริด และเป็นที่ตั้งรกรากของคนในยุคโรมัน เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันประชากรเมืองเทโทโวส่วนใหญ่เป็นชาวมาซิโดเนียเชื้อสายอัลบาเนีย นับถือศาสนาอิสลาม ที่มัสยิดซารีนาเซมิยา มีจิตรกรรมทั้งภายในภายนอก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรหลุมศพของพี่น้องฮูชาย และเมนชูเร ผู้สร้างมัสยิด รวมถึงภาพวาดลายเส้นและสีบนฝาผนังของมัสยิด นายอุชชากเบย ผู้ว่าราชการจังหวัดสโกเปียแห่งจักรวรรดิออตโตมัน มีดำริให้สร้างมัสยิดเขียนสีขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ขุนนางอับดุลรามันปาชาได้บูรณะขึ้นใหม่ สถาปัตยกรรมของมัสยิดเขียนสีแตกต่างจากมัสยิดอื่นๆในยุคไบเซนไทน์ ด้านนอกมัสยิดมีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมยุคบาร็อกและนีโอคลาสสิก โดมของมัสยิดนี้ไม่ใหญ่นัก สถาปัตยกรรมภายในสวยงาม มีภาพวาดสีน้ำมันรูปดอกไม้ ภูมิทัศน์และปราสาทราชวัง ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหุบเขามัดคาที่ปลายหุบเขามีเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินไปตามทางเดินผ่านซอกหินริมไหล่เขาซึ่งรัฐบาลมาซิโดเนียและคนในพื้นที่ช่วยกันพัฒนาทำเส้นทางเดินให้นักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจได้เข้าไปศึกษาธรรมชาติและสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญคืออารามเซนต์แอนดรูมีภาพวาดเฟรสโกในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสี่ แสดงเหตุการณ์สำคัญจากพระคัมภีร์ไบเบิล อารามนี้ตั้งอยู่ในหุบเขามัดคาริมแม่น้ำเทรชกากษัตริย์มาโคแห่งเซอร์เบียและกรีกสร้างอารามนี้ขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เพื่ออุทิศให้เซนต์แอนดรู ในตอนบ่ายเสด็จพระราชดำเนินจากท่าเทียบเรือทะเลสาบมัดคาล่องตามแม่น้ำเทรชกาไปทอดพระเนตรทัศนียภาพของหุบเขามัดคาที่เกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำที่ไหลผ่านซอกหินทอดตัวยาวไปตามริมฝั่งแม่น้ำเทรชกา บางช่วงมีความสูงชันมากกว่า สองร้อยห้าสิบ เมตร หุบเขามัดคาปกคลุมไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มีพืชพันธุ์ไม้หายากและมีถ้ำที่น่าสนใจคือถ้ำเรโรตั้งอยู่ในหุบเขาทางฝั่งขวาของแม่น้ำเทรชกาได้รับการขนานนามให้เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบเจ็ด แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญที่สุดของโลกตามโครงการ New Seven Wonders of the Nature Project ภายในถ้ำมีหินงอกหินย้อยรูปแบบและสีสันต่างๆงดงามและมีถ้ำใต้น้ำที่สันนิษฐานว่าลึกที่สุดในโลกยังไม่มีใครได้ดำลงไปสำรวจความลึกของถ้ำได้แน่ชัด เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบริเวณทางขึ้นยอดเขาวอตโนเพื่อประทับกระเช้าไฟฟ้าเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรไม้กางเขนสหัสวรรษซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาวอตโน ไม้กางเขนสหัสวรรษสูงประมาณ หกสิบหก เมตรสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อเฉลิมฉลองสองสหัสวรรษในปีคริสต์ศักราช สองพัน บริเวณนี้เคยเป็นที่ตั้งของไม้กางเขนในอดีต ปัจจุบันรัฐบาลมาซิโดเนียพยายามพัฒนาให้เป็นสถานที่ชมทัศนียภาพแห่งใหม่ของกรุงสโกเปีย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปอารามเซนต์แพลเทเลมอนทอดพระเนตรจิตรกรรมฝาผนังซึ่งเป็นศิลปะแบบไบเซนไทน์วาดเหตุการณ์สำคัญในพระประวัติพระเยซูที่เป็นพิเศษคือวาดหน้าตามีอารมณ์ความรู้สึกซึ่งค้านกับศาสนาจักรในเวลานั้นที่ห้ามจิตรกรรมรูปคนแสดงอารมณ์ความรู้สึก ที่สำคัญได้แก่ภาพแม่พระทรงโศกเศร้าเมื่อรับร่างพระเยซูพระพักตร์แสดงความวิปโยคนักประวัติศาสตร์ศิลป์ยกย่องให้เป็นศิลปะชิ้นเอกเพราะเป็นจิตรกรรมฝาผนังสมัยไบเซนไทน์ที่สมบูรณ์แบบ เจ้าชายอเล็กซิออส คอมเมนอสแห่งอาณาจักรไบเซนไทน์สร้างอารามเซนต์แพนเทเลมอนเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เพื่ออุทิศแด่นักบุญแพนเทเลมอนนักบุญของศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้อุปถัมภ์ด้านการแพทย์ ใกล้อารามเซนต์แพนเทเลมอนมีศูนย์แสดงสถาปัตยกรรมบ้านแบบมาซิโดเนียตั้งอยู่รัฐบาลสาธารณรัฐมาซิโดเนียสร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ให้ผู้ที่สนใจได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของชาวมาซิโดเนียในภูมิภาคต่างๆแบ่งเป็นพื้นที่จัดแสดงห้าส่วน ส่วนแรกแสดงตัวอย่างสถาปัตยกรรมบ้านตามภูมิภาคต่างๆส่วนที่สองเป็นโรงแรมและที่พักนักท่องเที่ยวส่วนที่สามเป็นพิพิธภัณฑ์แสดงเสื้อผ้าเครื่องใช้งานหัตถกรรมและอาวุธ ส่วนที่สี่เป็นบ้านแสดงสินค้าเครื่องเงินสิ่งทอและเครื่องปั้นดินเผา ส่วนสุดท้ายเป็นร้านจำหน่ายของที่ระลึก การเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานที่ต่างๆของมาซิโดเนียในครั้งนี้ทำให้เห็นว่ามาซิโดเนียเป็นประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมเชื้อชาติและศาสนาที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขทั้งนี้เพราะคนในชาติเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งที่มีอยู่มาแต่โบราณรักษาไว้เพื่อเป็นแหล่งความรู้แก่คนรุ่นหลังและเกิดความหวงแหนรักษาสมบัติวัฒนธรรม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆมาแล้วทั่วทุกทวีปของโลกการเสด็จพระราชดำเนินไปแต่ละครั้งทรงพบบุคคลสำคัญและได้ทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์สถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมและศาสนสถานตลอดจนกิจการที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศมูลนิธิพันธมิตรแห่งอารยธรรมของสาธารณรัฐมาซิโดเนียตระหนักในพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจระหว่างอารยธรรมที่หลากหลายของโลกจึงมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรางวัล Lifetime Achievement Award แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้นับเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมาซิโดเนียให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เวลา ยี่สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมแมริออตสโกเปียไปยังท่าอากาศยานอเล็กซานเดอร์เดอะเกรทเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ ที เค หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เสด็จพระราชดำเนินจากกรุงสโกเปียสาธารณรัฐมาซิโดเนียไปยังนครอิสตันบูลสาธารณรัฐตุรกีเครื่องบินใช้เวลาบินประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีถึงยังท่าอากาศยานอาตาเติร์กนครอิสตันบูลสาธารณรัฐตุรกี ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชปฏิสันถารด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วประทับเครื่องบินของสายการบินเตอร์กิชแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ ที เค ศูนย์หกแปด เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานอาตาเติร์กนครอิสตันบูลเสด็จนิวัตประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร อัญเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทาน ไปสักการะเทศกะเจดีย์วัดถ้ำขามจังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายวิทยาจันฉลองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทานไปสักการะเทศกะเจดีย์อนุสรณ์สถานของพระราชนิโรธรังสีคัมภีร์ปัญญาวิสิทธิ์หรือหลวงปู่เทศเทศรังสีณวัดถ้ำขามอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครซึ่งเมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศยังมีชีวิตอยู่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงสนทนาธรรมเป็นประจำเมื่อหลวงปู่เทศมรณภาพไปแล้วจึงพระราชทานพวงมาลาดอกไม้สดไปถวายสักการะเทศกะเจดีย์เป็นประจำทุกเดือนด้วยทรงศรัทธาในวัดปฏิบัติที่งดงามของหลวงปู่เทศเทศรังสี และในช่วงนี้คุณเจรัตนตั้งตระกูลดิฉันวีรินทิรานาทองบ่อจรัสลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ